อืมหนวดกระปูครับหลังนี่หลังที่สี่นี่ โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องวิถีอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้พามา ดักกุ้งครับ ได้ของเหรียญมาใหม่ เพิ่งสั่งมาครับ สดๆร้อนๆเลยครับ สั่งมาเพิ่งถึงมื้อนี้ละ มื้อนี้สั่งมานำกัน หาหลังครับ นี่ ได้มาหาหลังครับ ส่วนเหยื่อที่เราใส่เราก็ หัวหารกับ ห้ำครับ หัวหารกับห้ำครับ เอามา ลองเบิ่งครับ ว่ากุ้งสิเข้าดีบ่ ก็เพิ่งเคยใส่นี่ละครั้งแรกครับ เห็นคนอื่นเขาใส่กันก็ เพิ่นก็ได้อยู่เดี๋ยวเราก็ ผมก็เพิ่ง ได้มามื้อนี้ก็มาลองเบิ่งครับมื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดล่ะ เข้าดีบ่ดีล่ะอยู่กับสาข้างบ้านคือเก่านี่แหละครับ เอ้าจั่งใด เราลองไปใส่กันเบิ่งครับ แนม ขอบสานี่แหละครับ นี่สาข้างบ้านเรา เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับ มื้ออื่นเช้า ว่า กุ้งสิเข้า หลายบ่ครับ ไปกันเลยครับ เอา จุดแรกครับพี่น้อง พาใส่ แล้วก็ใส่จังไดล่ะบ่เคยใส่คือกัน แบบนี้เนาะ ครั้งแรกครับครั้งแรก บ่เคยใส่ มาลองกันเบิ่งครับ ครั้งแรกที่ใส่ครับ ไป หลังที่สองครับ ใส่กัน ใส่น้ำไหลนี่ล่ะ ผ่านไปครับหลังที่สอง มาหลังที่สามครับ โอเคครับ หลังที่สี่ครับ เรียบร้อยไปครับ หลังสุดท้ายครับที่ห้า เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวมื้อเช้าครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับ ไปครับ สวัสดี ตอนเช้าๆครับผม เอา เช้านี้สิพามายามกุ้งครับ เอิ้งหลังแรกครับ มีบ่ มีพ่อโตบ่อู้ ปลาก็ได้บัดนี้สวดสวดได้ครับ เข็ง อืม เอา เด็ดเด็ดครับ ทั้งนี้ถือซิวหลาย เออหลังที่สาม ยังบ่คักปานใดครับ มีแต่ปลา มีแต่ปลาเอ้าหลังที่หลังที่สี่กันครับ อืมยอดกระปูครับหลังนี่หลังที่สี่ โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ครับ
มันยอดมาก
เฮ้ย เฮ้ยกี่เดือนครับ กี่เดือนกับกุ้ง ปวดพวกหมกเตียงอีครับ โอ้ย มากระเดือด <laughs> อู้ไอ้ครับครับ เป็นกิโลครับ <laughs> กุ้งกับมีแน่อยู่ครับ หลายหลายครับ มาลุ้นกันหลังสุดท้ายครับ มาบโอ้ย สวดสวดเคลื่อนครับ อ้าวถือว่ามันอยู่ เทิงกุ้งเทิงปลาแล้วครับงานนี้ จวดเป็นจวดครับ เฮ้อ หาหลัง พอแล้วอยู่ดอกครับ พอแล้วเสาอยู่ดอก เฮ้อ แต่ว่าหลังนี่คักหลายครับ อุ้ย พู้นล่ะ กุ้งก็ถือดี หลังนี้พิเศษกว่าหมู่ครับ หลังนี้ อู้ยทั้งกุ้งทั้งปลาครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยว ปลาม่วนนี้เราเดี๋ยว เอาไปกินแหน่เอาไปใส่เบ็ดแหน่นี่ อุ้ย สุดยอดเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะครับ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ